สวัสดีทีนะครับ วันนี้ก็จะพูดในเรื่องของที่เป็นการ เอ่อเป็นเชิงแนวความคิดซะมากกว่านะครับ เป็นเชิง เอ่อวิธีคิดซะมากกว่านะครับ ก็คงไม่ได้เป็นเรื่องของกลไกหรือว่าวิธีการที่เราจะมาสวิงให้ดีที่สุดนะครับ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นนั่นแหละ จุดเริ่มต้นหนึ่งนั่นนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ เอ่อเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่หัดใหม่ด้วย แล้วก็รวมไปถึง คนที่กำลังจะเริ่มเล่นนะครับ หรือไม่ก็น่าจะเป็น ในลักษณะของ การที่ คนที่เล่นมาแล้วนั่นแหละ นะครับ คนที่เล่นมาแล้วนั้นนะจะต้องเป็นยังไงนะครับ ปรับตัวกับมันยังไงดี เล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ยังไม่เร็วเลยนะครับ อยากเป็นเร็ว แม่มันไม่เร็วสักทีใช่ไหมครับ จริงๆหัวข้อที่พูดถึงนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกอะไร ตั้งตัวเอง เอ่อ set up ตัวเอง เป็นการ พูดถึงเรื่องของ การจะบอกว่าเป็น mindset ไหมก็ใช่นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้าง mindset ของตัวเอง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะมาเข้าใจตัวเอง ให้ให้ได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ แต่มันก็เป็นวิธีการหนึ่งนั่นแหละนะครับ เป็นไอเดียหนึ่งนะครับ เผื่อเอาไปปรับใช้ลองดูว่า ว่า ไอเดียนี้นะครับ มันมันสมเหตุสมผลไหมนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรตรงไหนที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาแล้วก็แนะนำกันได้นะครับ ก็ในส่วนแรกนะครับ ถ้าเราอยากจะตี กอล์ฟเป็นเร็วเนี่ย ต้องช้าเป็นมันเกิดจากอะไรนะครับ มันก็มันเกิดจากสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของตัวผมเองด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่เจอมาด้วยตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็เจอกับการสอนกอล์ฟของที่ผ่านมาด้วยนะครับ อาจจะประสบการณ์ไม่มากนะครับ แต่ภาพรวมของการเห็นเนี่ย มันก็น่าจะคล้ายๆกับโปรหลายๆท่านที่เห็น นักกอล์ฟหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะเป็นเร็วเนี่ย มันก็ไม่เร็วขึ้นไปสักทีใช่ไหมครับ มันก็ยังยังยัง ยังไม่ไม่ไม่ถูกใจสักทีเดียวสักทีนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย หลงหรือเปล่า ไม่แน่เนาะอาจจะหลงก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่เราเราก็อาจจะ งงไปเลยก็ได้ว่า เกมกอล์ฟมันทำไมเป็นแบบนี้อะไรทำนองนั้นนะครับ เริ่มต้นนะครับสิ่งหนึ่งที่จะพูดถึงของการที่อยากจะตี กอล์ฟเป็นเร็วต้องช้าเป็นนะครับช้าสิ่งแรกนะครับก็อยากจะให้รู้ว่าวิธีการแรกเนี่ยที่ควรจะเริ่มเล่นกอล์ฟก่อนนี่คือวิธีการรู้ก่อนว่ากอล์ฟมันเล่นยังไงนะครับ มีไม่กี่อย่างนะครับที่ผม มีข้อสังเกตให้ง่ายๆก็คือเรื่องแรกนะครับ ต่างจากการ เล่นกีฬาที่จะต้อง รบราฆ่าฟันกันอย่างหนักหน่วง คือไม่ใช่เป็นการออกแรงแบบ หนักหน่วงเต็มที่เต็มแรงนะครับทุกอย่างต้องบู๊มีแรงมากถึงจะชนะตัวใหญ่ถึงจะชนะนะครับไม่ใช่นะครับคิดผิดเลยนะครับว่าไม่ใช่ นะครับเกมกอล์ฟเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่หุ่นร่างกายซะทุกอย่างนะครับมันมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับพอเรารู้อีกอย่างหนึ่งคือว่าเกมกอล์ฟนั้นมันไม่จำเป็นต้องสู้กันออกแรง อย่างเดียวคนแรงดีถึงจะชนะมันไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นขนาดนั้นไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่นตรงนี้แหละเรื่องหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งคือการห้ำหั่นหรือว่าการที่จะชนะคู่ต่อสู้ซึ่งเห็น หน้าต่อหน้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นแล้วเหมือนฟุตบอลเจอหน้าต่อหน้าเราต้องชนะเลยใช่ไหมบาสเกตบอลเช่นเดียวกันหรือว่าอาจจะเป็นกีฬารักบี้หรือว่าเป็นกีฬา อเมริกันฟุตบอลที่จะต้องห้ำหั่นกันชนะกันในเกมแบบ ดุดันสนุกสนานอย่างนั้นนะครับกอล์ฟ ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่มันไม่ชัดเจนเท่าที่เราเป็นที่เราเห็นอยู่นะครับมันจะมีความละเมียดละไมมีความละมุน ในตัวของมันเองนะครับจะไม่ได้เป็นการชนะที่แบบชนะแบบ ชนะไปเลยต้องสู้ต้องชนะต้องเร็วต้องแข็งแรงมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับวันนี้พอต่อมานะครับพอเรารู้ว่าเกมกอล์ฟเนี่ยพื้นฐานง่ายๆเลยว่าเออมันไม่ใช่สองอย่างละ มันไม่ใช่การออกแรง มันไม่ใช่การสู้รบกันแบบ เต็มที่หรือว่าไม่ใช่การที่เราจะต้องไปบู๊อย่างเดียวนะครับมันต้องมีบู๊แล้วก็บุญด้วยนะครับ พอต่อมานะครับ สิ่งที่เรารู้แล้วก็วิเคราะห์เกมกอล์ฟได้เบื้องต้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเออเรามาดูตัวเองด้วยสิ เราเนี่ยสไตล์ไหนหมายถึงว่าบางคนนะดูหน้าตาดุนะครับ มีหนวดเครามาเลยแต่พอมาเล่นกอล์ฟปุ๊บแบบโอ้โหทำไมไม่กล้าตีข้ามน้ำอ่ะเออทำไม ใจไม่ถึงอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหมครับแล้วบางคนเนี่ยดูหน้าเออสบายๆใส่แว่นดูหน้าแบบ ขาวสะอาดแต่กล้าลุยอะไรเงี้ยกล้าทำกล้าเล่นอะไรทำนองนั้นนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่มี ช่างจดช่างจำช่างคิดนะครับ ลังเลนะครับ อะไรทำนองนั้นนะครับ วิเคราะห์ตัวเองให้ออกนะครับ เพราะเกมกอล์ฟเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอ๋อเกมกอล์ฟเป็นแบบนี้ แล้วตัวเราเป็นยังไง พอตัวเราเป็นยังไงเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยพออยากจะเล่นกอล์ฟเร็วๆเนี่ย เราต้องมาช้าเรื่องนี้อีกเรื่องนึงคือ วิเคราะห์ตัวเองให้เป็นก่อนว่าตัวเราเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถไปปรับใช้กับทุกระดับฝีมือได้นะครับ พอต่อมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ที่อยากจะเป็นเร็ว ต้องช้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ ต้องช้าและต้องรู้กับตัวเองให้ได้ว่าความสามารถในการไม่โกหกตัวเอง มีขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงว่ายังไงก็หมายถึงว่า เมื่อเราตีกอล์ฟเนี่ยผมเคยเห็นนักกอล์ฟหลายๆท่านนะครับ บอกว่าตัวเองเป็นคนตีแรงนะครับ เป็นคนชอบหวด เป็นคนชอบออกแรง แต่ไม่เคยบอกว่าตีไกล เออ ตีออกแรงมาก แต่ตีไม่ไกล อย่างเงี้ยฮะ จะดูเหมือนเสียหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีความจริงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เช่น เป็นคนเพิ่งออกรอบมาได้เบอร์ดี้ แต่ทั้งหมดสกอร์ร้อยกว่าได้หนึ่งเบอร์ดี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วบางคนเนี่ยก็มีลักษณะว่า โอ้ วันนี้พัตต์ดีมาก สิบแปด หลุมพัตต์ดีอยู่สองหลุม ก็บอกว่า โอ้ วันนี้พัตต์ดี เล่นดี มีสองพาร์ นะครับ เพราะ สิบแปด หลุมได้สองพาร์ ประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีการโกหกในลักษณะตัวเองเหมือนกับว่า พอเราไปเล่นแล้วเนี่ยจะมีการบัฟกันใช่ไหม มีการพูดใส่กัน พูด เอ่อ เอ่อ เขาเรียกเป็นความสนุกของกีฬากอล์ฟนะ <laughs> มันก็มีความรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดมีคนมาพูดใส่ หรือว่ามีคนมา เอ่อ พูดมากกว่าเงี้ย มันก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องบอกให้เราทำได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยสิ่งพวกนี้นะครับ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายสำหรับเกมกอล์ฟนะครับ ถ้าเกิดเรารับรู้ความสามารถตัวเองในการที่เรารู้ว่าเราโกหกตัวเองมากน้อยในขนาดไหนนะครับ มันก็จะทำให้เราเกมกอล์ฟของเราเนี่ยอยากเป็นเร็วประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เพราะบางคนเนี่ยก็คิดว่าจะต้อง ตีหวดตีหวดหวดหวดตี แล้วบอกโอ้ฉันมีแรง ฉันเป็นคนตีแรง ฉันเป็นคนตีไกล แต่ความจริงแล้วนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่บอกว่า เช่น ฉันเป็นคนพัตต์ดี แต่เอาจริงๆแล้วฉันก็พัตต์ไม่ดีอย่างนี้นะครับ พอไปถึงสถานการณ์จริง โอ้วันนี้ตีไม่ดีเลย ปกติตีอยู่ เจ็ดสิบ ห้า เจ็ดสิบหก วันนี้ตีมา เก้าสิบ นะครับ จริงๆไอ้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก หรือ แปดสิบ นะ ปีหนึ่ง สองปีทำได้อยู่ครั้งเดียวนะครับ อะไรทำนองนั้นนะครับ มันก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่จะต้อง ทำให้อยากให้ตีกอล์ฟเป็นเร็วนะต้องมาช้าในเรื่องนี้ คือมาช้าในเรื่องของความคิดเข้าใจตัวเอง อย่าโกหกตัวเอง อย่าเวอร์กับตัวเองนะครับ เพราะสิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อการเล่นกอล์ฟของตัวเองนะครับ เพราะต่อมานะครับ พอเราเนี่ยอยากจะต้องรู้ว่าช้ายังไงนะครับ สามสิ่งแรกที่ผ่านไปแล้วนะครับ มันก็หมายถึงว่าข้อแรกเนี่ยก็คือรู้ว่ากอล์ฟเล่นยังไง ไม่ใช่แบบออกแรงแล้วคนตัวใหญ่จะชนะเสมอไปนะครับ ข้อสองนะครับ มันก็เป็นการรู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองเป็นคนยังไง ข้อสามนะครับ ก็จะเป็นการรู้ว่าฉันน่ะโกหกตัวเองขนาดไหนครับ ถ้าสามข้อนี้ทำได้นะครับ อยากจะตีกอล์ฟเป็นเร็วเนี่ย มันจะทำให้เร็วโดยธรรมชาติไปเองเลยนะครับ ถ้าเรามีสามข้อนี้นะครับ ฉะนั้นข้อที่สี่ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ต้องช้าเป็นเนี่ย มันจะง่ายนะครับ เพราะเรารู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง เรารู้ว่าตัวเราเองเป็นยังไง เรารู้ว่าเราไม่โกหกตัวเองขนาดไหนนะครับ เราไม่เวอร์กับตัวเอง เว่นเวอร์จนเกินไปนะครับ บางคนคราวนี้คำว่าจะต้องช้าเป็น ต้องช้าเป็นต้องทำยังไง ต้องค่อยๆฝึกทีละขั้นทีละตอนครับ ใจเย็นๆ ใส่ใจพื้นฐานนะครับ เข้าใจอยู่ครับว่าเข้ามาตีกอล์ฟนี่ก็อยากจะตีเลย อยากจะออกรอบเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ คนที่มาเร็ว ตีเร็ว เป็นเร็ว ก็จะย้อนกลับมาสู่การถามว่า เฮ้ย basic ทำยังไง ตีไปอีกแล้ว โอ้โห ใจไม่ไหวก็ อยากจะเร็วอีกเหมือนเดิมละ ก็ยังไงต่อ ก็เร็วอีกเหมือนเดิม <laughs> พอเร็วอีกเหมือนเดิมทำไงต่อ ก็ย้อนกลับมา basic อีกละ มันไปไหนไม่ได้ไงฮะ เออ ถ้าเกิดจะตีเบรกร้อยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีก็คือสติใช่ไหมครับ สติแล้วก็วางเกมเล่น ลองเล่นเกมง่ายๆนะครับ ลองเล่นเกม double ดูนะครับ ถ้าเราเล่นเกม double ดีๆแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเราออก double ทุกหลุมนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เราจะได้สกอร์ร้อยแปดนะครับ ลองคำนวณดูนะครับ double double ทุกๆหลุมก็คือ สิบแปดคูณสอง นะครับ ได้ สามสิบหก ใช่ไหมครับ สามสิบหก บวกกับ เจ็ดสิบสอง ที่เป็น square par เจ็ดสิบสอง ก็เป็น ร้อยแปด ถ้าเราเล่นแบบ เอ่อ เก็บ เก็บเกม double bogey นะครับ เราจะได้ ร้อยแปด ถ้าเราเก็บเกมโบกี้เราจะได้ เก้าสิบ นึกออกไหมครับ ผมว่านักกอล์ฟทุกคนเนี่ยอยากจะต่ำร้อยเบรกร้อยเนี่ย แต่ลืมคิดไปว่าวิธีการคิดตัวเลขเนี่ย มันยังไง เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ สิ่งนี้นะครับ พอเราวิเคราะห์ตัวเองได้ รับรู้ตัวเองเป็นนะครับ การที่เราจะฝึกมัน มันก็จะช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป พัฒนาตัวเองไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีละหน่อย ทีละหน่อยนะครับ ในทุกระดับฝีมือนะครับ ระดับบน ระดับที่เก่งแล้วเนี่ย จะก้าวข้าม เอ่อ สิ่งที่ เอ่อ ดีขึ้นต่อไปเนี่ย มันก็จะต้องมีองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรารู้แล้วแหละว่าความสามารถในการโกหกตัวเองเรา อืม แทบจะ คือแทบจะไม่มี คือเราไม่โกหกตัวเองเลยนะครับ พอไม่โกหกตัวเองเลยเนี่ย สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นคือช้าให้เป็น ซ้อมให้ถูก ซ้อมให้ถูกที่ ซ้อมให้ถูกทาง ซ้อมให้ถูกจุดที่มันจะต้องแก้ไขอะไรทำนองนั้นนะครับ พอเราช้าเป็นเราใจเย็นได้ เราก็จะรู้เกมของเราแล้ว เราก็จะรู้ว่าเราควรจะฝึกกอล์ฟยังไงนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ แล้วก็คงมา ให้ไอเดียแนวคิดแนวทางวิธีการหนึ่งนะครับ set up ความรู้สึกของตัวเองก่อนมาจากข้างในก่อนว่าเฮ้ยเกมกอล์ฟเป็นอย่างนี้นะเล่นอย่างนี้นะอันที่สองก็คือพอเรารู้รับรู้แล้วเราก็มาดูตัวเองนะครับดูตัวเองว่าเราเป็นคนยังไงนี่แหละสไตล์ไหน พอสไตล์นี้เกมมันจะ เล่นยังไงล่ะทำนองนั้นแหละเนาะพอพอเกมจะเล่นยังไง สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความสามารถที่เรารับรู้การโกหกตัวเองได้ขนาดไหนนะครับคือเป็นคนก็ชอบโกหกตัวเองหรือเปล่าล่ะขี้โม้ไหมล่ะครับนะถ้าเป็นคนขี้โม้โกหกตัวเองก็เกมกอล์ฟนี่มันก็จะ เป็นเร็วไหม ก็กลับมาช้าเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แต่คราวนี้ว่าการให้ช้าให้เป็นเนี่ยสามข้อเบื้องต้นที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีการพัฒนาที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างสมเหตุสมผลค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูหรือว่าเพิ่งมาดูแล้วก็ย้อนหลังนะครับแล้วถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญในช่วงของนักกอล์ฟช่วงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ออกรอบหรือว่ายังไม่ได้มีเวลาโอกาสซ้อมเนี่ยก็สามารถที่จะมาทบทวนนะครับความรู้สึกของตัวเองความเข้าใจเกมกอล์ฟของตัวเอง ความสามารถในการที่ ไม่โกหกตัวเองของเรามีระดับไหนนะครับแล้วเราก็ลองมาค่อยๆไล่แล้วก็ค่อยๆจัดการความละเมียดละไมของเกมกอล์ฟนี้นะครับเกมกอล์ฟเหมือนนักดนตรีเหมือนการ เชฟที่ปรุงอาหารนะครับ มันต้องกลมกล่อมใช่ไหมฮะ เกมกอล์ฟของแต่ละคนมันมีครับของใครของมันสวิงก็เป็นของใครของมันแต่ของใครของมันต้องไปปรึกษา ผู้มีความเชี่ยวชาญนะครับจะได้รู้ว่าแบบของเราที่มันแท้จริงมันเป็นยังไงเขาจะตอบให้เราได้มากกว่าที่เราไปค้นหาเองนะครับอยากเป็นเร็วต้องช้าเป็น ใจเย็นๆแล้วก็จะเป็นเองครับ วันนี้ขอสวัสดีนะครับ อยากเป็นเร็วต้องช้าเป็น ใจเย็นๆแล้วก็จะเป็นเองครับวันนี้ขอ